ช่วงนี้วงการ mechanical keyboard อาจจะเริ่มมีกระแสสักนิด วันนี้ mercular dot com เลยหยิบคีย์บอร์ดตัวหนึ่งมารีวิวให้ทุกคนดูกันครับสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นเข้าวงการคีย์บอร์ด อยากลองประกอบเองเบื้องต้นครับทาง Glorious แบรนด์ gaming-gear ชื่อดังที่เด่นในเรื่อง Accessory โดยเฉพาะเมาส์ตัวยอดฮิตอย่าง Model D และ Model O ล่าสุดหันมาทำ Custom Keyboard รวมไปถึง Accessory ด้วย ก็เป็นรุ่นนี้เลยครับ GMMK tkl barebones Edition จะเป็นโครงเปล่าๆเลยนะครับ โดยออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม ไซส์เป็น Full Size นะครับ Tenkeyless และก็ Size Compact ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวไซส์ยอดฮิตเลยก็คือ TKL ให้ดูกันเลยนะครับ กับราคาที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อตอบสนองคนที่อยากได้ Custom Keyboard เป็นสไตล์ของตนเอง เอามาเปลี่ยนสวิตช์ได้บางส่วนหรือเปลี่ยน keycap ได้บางส่วนก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันเลยครับ มาดูตัวกล่องครับเจ้า Glorious gmmk tkl ครับ บริเวณรอบกล่องเนี่ยก็จะมีข้อมูลสำคัญสำคัญเขียนไว้ไม่ว่าจะเป็นสเปค สี รวมทั้งบอกว่าภายในกล่องเนี่ยจะไม่ได้มี keycap และสวิตช์มาให้ต้องหามาเพิ่มเองนะครับ ภายในกล่องตัวนี้เขาก็จะมีคีย์บอร์ด สายถัก สวิตช์ puller ก็จะมี keycap เป็นปุ่ม Escape มานะครับ ส่วนตัวดึง keycap นะครับจะอยู่ใต้ฐานคีย์บอร์ดนะครับ มาดูภาพรวมกันเลยครับ เจ้า GMMK tkl หรือว่ามีชื่อเต็มว่า Glorious Modular Mechanical Keyboard Tenkeyless Body โดยรอบเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม ฐานข้างใต้คีย์บอร์ดจะเป็นพลาสติกครับ ดีไซน์ออกมาแบบมินิมอลเรียบๆ ไม่มีชื่อยี่ห้ออยู่ด้านบนคีย์บอร์ดเลย มีไฟบอกสถานะ สอง จุดบนคีย์บอร์ด โดยด้านหลังของคีย์บอร์ดจะเป็นช่องเสียบพอร์ต ยู เอส บี-C สำหรับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ด้านใต้คีย์บอร์ดจะมีขาปรับระดับที่สามารถปรับได้หนึ่งระดับเพื่อยกคีย์บอร์ดมาให้สามารถพิมพ์ได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ สำหรับสเปคนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปเป็น TKL นะครับ มีปุ่มมาให้ทั้งหมด แปดสิบเจ็ด คีย์ ซึ่งเป็นการตัด numpad ด้านขวาสุดออกไป ตัวนี้ที่เราเอามารีวิวมากับ Layout แบบ เอ เอ็น เอส ไอ จะได้ปุ่ม Enter แบบยาวนั่นเองครับ และตัวนี้มาเป็นแบบ Hot Swap สามารถถอดเปลี่ยนทั้งสวิตช์และ keycap ได้เลยไม่ต้องบัดกรี อยากให้ฝั่งไหนเป็นสวิตช์ไหนก็สามารถตกแต่งได้ตามใจเลยนะครับ รวมไปถึงคนที่ชอบไฟนะครับ ตัวนี้ยังมีไฟ อาร์ จี บี มาให้เล่นกันด้วย ในส่วนของสวิตช์ที่คีย์บอร์ดตัวนี้รองรับนะครับ ก็จะรองรับสวิตช์ เอ็ม เอ็กซ์ แบบ สาม pin นะครับ อย่างพวก Cherry Gateron ที ที ซี Kailh ซึ่งทาง Glorious เขาก็ทำสวิตช์ของเขาออกมาด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองกันให้ดูในคลิปนี้นะครับว่าสวิตช์ของ Glorious เนี่ยเป็นยังไงนะครับ สำหรับสเปคอื่นๆของตัวนี้นะครับเขาก็จะมี N-Key Rollover ที่สามารถกดได้ทุกปุ่มพร้อมกันรวมไปถึงอัตราการส่งข้อมูลหรือ polling rate ถึง หนึ่งพัน เฮิรตซ์ด้วยครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสเปคมาตรฐานทีเดียวครับ ซึ่ง part ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการเปลี่ยนสวิตช์และการใส่ keycap กันเลยว่าเป็นยังไงและง่ายขนาดไหนนะครับ โอเคครับ มาดูสวิตช์ที่เรานำมาทดสอบเลยนะครับ ก็จะเป็นของ Glorious เหมือนกันนะครับ กล่องนี้คือ Glorious Panda Mechanical Switch สวิตช์แบบ tactile สีขาว ตัวก้านตรงกลางสีเหลืองใช้สปริงแบบ หกสิบเจ็ด กรัม เป็นสวิตช์แบบ สาม pin นะครับ ซึ่งกล่องหนึ่งเนี่ยเขาจะให้มา สามสิบหก ชิ้น ซึ่งบอกเลยว่าไม่พอสำหรับตัวนี้นะครับ อาจจะต้องซื้อเพิ่มหรือต้องหาสวิตช์แบบอื่นมาผสมครับ สำหรับวิธีใส่ก็แค่ใส่สวิตช์ลงไปให้หมด โดยทางเราลองใส่เป็น Panda Switch บริเวณตัวอักษร สาม แถวล่าง เพราะว่าเป็นจุดที่ใช้งานบ่อยที่สุด และ Gateron Brown Switch ในส่วนที่เหลือนะครับ ซึ่งการประกอบสวิตช์อาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับ พอสวิตช์ใส่เสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็ถึงเวลาของ Keycap แล้วก็ใส่ Keycap ตามเข้าไปได้เลยนะครับ
เป็นเกมที่ดี
ส่วนวิธีถอดก็ง่ายมากๆครับ โดยใช้ Keycap Puller ที่ซ่อนอยู่ใต้คีย์บอร์ด ดึง Keycap ด้านบนออกมาทีละตัว แล้วเอา Switch Puller ที่ทางแบรนด์เขาแถมมาเนี่ยดึงสวิตช์ออกทีละตัวได้เลยครับ ก็จะใช้เวลากันพอสมควรครับ ส่วน part ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูโปรแกรมที่เอาไว้ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ว่าตัวนี้สามารถปรับตั้งค่าอะไรได้เพิ่มเติมอีกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในโปรแกรมที่ใช้งานร่วมกับเจ้า Glorious ตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้เป็น disable อยู่นะครับ เดี๋ยวก็ลองเปิดดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราเปิดใช้งานโหมดแล้วนะครับ หลักๆก็จะมีการปรับไฟนะครับ เป็น lighting mode แล้วก็ปรับสีได้ ปรับ brightness ได้นะครับ ปรับ speed ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองเลือกสีให้ดูก่อนแล้วกันครับว่าตัวนี้มีกี่สีให้เลือกนะครับ อ่ะ ถือว่าไม่เยอะมากปรับ brightness ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวปรับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะมืดที่สุด อันนี้สว่างที่สุดนะครับ อ่ะ speed ก็ปรับได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ preset ด้วยว่า preset เราใช้อะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูทีละ preset เลยนะครับ ตอนนี้เราใช้ wave อยู่ก็จะเป็นคลื่นไหลๆนะครับ อ่ะ wave สอง มีเลือกสองแบบ อันนี้จะไวหน่อย อ่าอันนี้ก็จะเป็น wave แบบกระจายกระจายหน่อยนะครับ Exit Mode นะครับ อ่าก็จะเป็นสีหลายๆ อันนี้จะปรับสีไม่ได้นะครับ เป็น preset ของเขาเลย Breathing อ่ะก็เป็น fade เข้า fade ออกนะครับ Normally on ก็คือตั้งไว้ยาวๆ อันนี้จะเป็นไฟแบบ อาร์ จี บี นะครับ Colorful อ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดู Ripple Graph นะครับ ก็จะเป็นแบบกระจายออกนะครับ สามารถเลือกสีได้ ตอนนี้เราเซตเป็น Colorful อยู่นะครับ มันก็จะเป็นสีแบบ อาร์ จี บี ผสมกันเลยนะครับ สวยดีนะครับแบบนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับ Path without trace นะครับ กดปุ่มไหนไฟขึ้นปุ่มนั้นนะครับ มี Colorful ให้เลือกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ อ่ะ Matrix สาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่อยๆกระจายขึ้น Matrix สอง ครับ อืม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Rainbow น่าจะเป็นสีรุ้งนะครับ อ๋อ ปรับไล่ขึ้นไล่ลงสลับกันได้นะครับ ว่าจะเป็น direction แบบไหนนะครับ อ่ะ ต่อไปเลย Heartbeat Sensor อ่ะ กระพริบเลยครับ Digital Time นะครับ อ่ะ กระพริบ ไล่ให้ดูแล้วกัน ปิงปอง อ่ะ เด้ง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  Glorious Mode นะครับ ปรับ Direction ได้สองแบบนะครับ ปรับไฟไม่ได้ ก็คือกระจายออกกับกระจายเข้า Surmount นะครับ ปรับสีได้เป็นโทนสีแบบที่เขาเซตมาให้สีสีสีนะครับ Custom Custom ก็คือเราสามารถเซตเซตแต่ละปุ่มได้เลยว่าปุ่มนี้อยากให้สีอะไรสีอะไรนะครับ หรือว่าจะเป็น Custom แบบเป็นแนวเกมก็มีให้เลือกนะครับ นี่เป็นสไตล์ เอฟ พี เอส อ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องไฟนะครับ ก็ถือว่า preset ให้เลือกเยอะมากๆครับ แล้วก็ไฟสวยทีเดียวครับอ่ะข้างบนครับสามารถตั้งโปรไฟล์ได้ สาม แบบนะครับ ซึ่งถ้าตรงไหนเราเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็กด save ไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถตั้งค่าโปรไฟล์ของเราส่วนตัวได้ สาม แบบนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็น Report Rate นะครับ สามารถเซตได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน ดีที่สุดครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของ macro แล้วกันครับ macro ตัวนี้ก็เซตได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเวลาจะทำก็กด add เข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ แล้วก็ record record ไปเลยครับว่าอยากจะได้ใช้สูตรไหนนะครับ อ่ะ record macro ได้เลยปึ๊บพอ record เสร็จแล้วก็โอเคอ่ะโอเคเสร็จเราข้างในครับ สามารถ edit ได้นะครับว่าจะใช้ยังไงบ้างนะครับ delay เท่าไหร่นะครับอ่ะสมมุติ edit ได้ตรงนี้ เป็น ยี่สิบ millisec นะครับ หรือว่าตัวนี้อยากได้นานหน่อย edit ได้หมดเลยนะครับ Action ก็ edit ได้นะครับ จะเป็นขึ้นหรือลง Key นะครับ เรากดอะไรไปบ้างนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ Cycle นะครับ เล่น สาม กี่รอบ อ่ะ สมมติเป็น สาม แล้วกันครับ ก็เป็นการ set macro นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเซตได้เหมือนกันนะครับโอเค ก็ไม่มีอะไรครับ คร่าวๆ หลักๆ ไว้ปรับไฟ แล้วก็ปรับ macro นะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้โอเคทีเดียวครับสำหรับ Glorious ตัวนี้ครับโอเคครับ มาสรุปกันเลยดีกว่านะครับ จากที่เราลองทดสอบเจ้า barebones ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังจะเริ่มต้นเข้าวงการตัวนี้ เรียกได้ว่าประกอบได้ง่ายมากๆ เพียงแค่หาสวิตช์หา keycap ที่เราชอบนะครับ หรือว่าสาย ยู เอส บี ซี ข้างหลังครับ เราสามารถถอดออกได้ สามารถ customize เองได้แทบทุกอย่างเลยครับ อย่างเจ้าตัวนี้ก็มีข้อควรระวังอยู่เล็กน้อยครับสำหรับการปรับคีย์บอร์ดครับ พอยกขึ้นมาเนี่ยอาจจะพิมพ์ไม่ถนัดสำหรับบางคนนะครับ เพราะว่าปรับได้แค่ระดับเดียว และที่สำคัญเลย Barebones Edition ที่เราเอามารีวิวครับ ไม่มีสวิตช์กับ keycap มาให้นะครับ ซึ่งใครที่จะลองซื้อลองเล่น อาจจะต้องเผื่องบกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับการ custom keyboard ให้ได้ครบถ้วนนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองคลิกเข้าไปดูหรือว่าหาข้อมูลกันเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mercular ดอท คอม ได้เลยนะครับ ทางเราแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามเราที่ด้านล่างนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ